มือใหม่หัดปลูกไม่อยากให้ผักขมมาฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ การดูแลผักขายผักว่ายากแล้วนะคะ หลายคนอาจจะต้องเจอกับปัญหาผักขมนะคะ ซึ่ง ปัญหาผักขมเนี่ยมันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ วันนี้แอมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ ผักขมซึ่งมีสาเหตุบางสาเหตุที่หลายๆคนหรือว่ามือใหม่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูค่ะ ค่ะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือที่แอมเอาปุ๋ยเก่านำกลับมาใช้ใหม่ ที่ลงคลิปในรอบที่แล้วก็คือเติมปุ๋ยไป 20 ซีซีนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังเริ่มโตแล้วนะคะ ยังไม่เจอปัญหาณตอนนี้นะคะ สืบเนื่องจากในรอบที่แล้วสองรอบสินะคะ สองรอบที่แล้วที่เจอเพี้ยไฟ มาลงผักนะคะ แล้วก็ได้เก็บ ล็อตหนึ่งก็เก็บทิ้งอีกที่เหลือก็เก็บขายไปบ้างนะคะ ก็มีรอบที่2 ทีนี้มันมี คอมเมนต์หรือว่ากระแส ตอบกลับมาจากลูกค้านะคะ บอกว่า ผักขมนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ฟังนะคะว่า สาเหตุหลัก สาเหตุที่ผักขมมันก็คือสืบเนื่องมาจากความผิดปกติของผัก ซึ่งอาจจะได้รับการรบกวนไม่ว่าจะเป็นทางด้านปัจจัยต่างๆ อย่างเช่น อากาศร้อนเกินไป หนาวเกินไป หรือว่าชื้นเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้ผักเกิดปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้ขมได้นะคะ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเติมปุ๋ยที่เข้มข้นมากเกินไป อันนี้ก็ทำให้ผักขมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแก้ว่าผัก จะแก้ไม่ให้ผักขมเนี่ย เราจะต้องรู้สาเหตุที่มาก่อนว่าสาเหตุ อะไรที่ทำให้ผักของเราขมนะคะ วันนี้ขอในรอบที่แล้วเนี่ย ตอนที่ขายผักไปอ่ะ ไม่รู้เลยว่าผักตัวเองขมนะคะ เพราะว่า ผักไม่ได้แก่จัดด้วย เพราะว่าเก็บตามอายุวันที่กำหนดไว้ก็คือไม่ถึง 45 วันด้วยซ้ำในรอบที่แล้วนะคะ แต่ลูกค้าคอมเมนต์กลับมาว่าผักขม สาเหตุนั่นก็เกิดจาก เพลี้ยไฟมันลงแล้วทีนี้มันลามไปทั่วแปลงเลย เพราะว่า เอาจริงๆก็คือเรายังไม่มีประสบการณ์ แล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าจะต้องรับมือยังไงนะคะ กว่าที่เราจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ย เพลี้ยไฟมันก็ลามไปทั่วแล้ว แล้วทีนี้ผัก ก็ได้รับผักมันได้รับการรบกวนจากแมลงเพลี้ยไฟเนี่ยทำให้เขาเกิดอาการเครียด แล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งก็คืออากาศมันเริ่มร้อนแล้วก็ร้อนมากร้อนขึ้นทุกวันด้วยนะคะ ทีนี้พอผักมันเกิดการรบกวนแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ผักขมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยอย่ามองข้ามปัญหานี้นะคะ อย่างอาจจะไม่ใช่เพลี้ยไฟบางทีอาจจะเจอพวกหนอนพวกแมลงเนี่ย บางทีคนที่ปลูกผักหลายๆคนอย่างคอยเองก็คือจะไม่เน้นสารเคมีจะใช้ชีวภัณฑ์ทีนี้ชีวภัณฑ์เนี่ยกว่ามันจะแก้ไขหรือจัดการปัญหาให้เราได้ มันก็ใช้เวลาบางทีมันก็ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยจะช้าหน่อยแล้วทำให้ผักของเราเนี่ยขมโดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมือใหม่ก็อย่ามองข้ามตรงจุดนี้นะคะ ให้ใส่ใจนิดนึงในการปลูกผักสลัดนะคะ เพราะว่าอย่างของเองเนี่ยก็เจอมาแล้วหนึ่งรอบ ทีนี้ก็จะต้อง มาเริ่มต้นใหม่เลย ทีนี้ก็คือจะต้องทำยังไงอะให้ลูกค้าเขาจะได้กลับมาเชื่อถือและวางใจเรา เราก็จะต้องเน้นคุณภาพแล้วก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็ จะต้อง เริ่มใหม่อะทุกคนนะคะ มันก็ทำให้เราเสียลูกค้าไปในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้สำหรับมือใหม่ที่ปลูกผัก หลายๆท่านนะคะ อย่ามองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นว่าผัก ใบไหม้อะไรอย่างนี้เราก็ต้องดูด้วยว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะคะ เพราะว่าพอมันเริ่มเจอปัญหาแล้วเนี่ย สุดท้ายปัญหาปลายเหตุที่เราจะต้องเจอเลยนั่นก็คือ มันอาจจะทำให้ผักของเราขมนั่นเองนะคะ ต่อให้ผักเราต้นสวยแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าผักขมเนี่ยมันก็ยากนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะแอนตี้มากกับผักขม เพราะว่าของเองตั้งแต่ปลูกมา อันนี้1ปีแล้วนะคะ เพิ่งจะเจอในรอบที่แล้ว เจอผักขม ลูกค้าคอมเมนต์มาหลายคนมากนะคะ อันนี้ในรอบนี้ก็จะต้องตามแก้ตามนั่นอีก กว่าลูกค้าจะกลับมาเชื่อ กว่าเขาจะเชื่อใจเราอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็มีผลกระทบต่อการขายของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ คิดว่าคลิปนี้นะคะ หวังถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเติมข้อมูลก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ